นายศานนท์ วังสร้างบุญรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในพิธีเปิดงานแถลงข่าว ผลการคัดสรรผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร Bangkok Brand สองพันยี่สิบสาม ซึ่งงานคัดสรรผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานครในครั้งนี้ เป็นการพัฒนาสินค้าและส่งเสริมการตลาด แก่ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ภายในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ
นโยบายเรามากกว่านั้นก็คือการทำให้มันเป็นอัตลักษณ์ของเมืองยังไงนะครับ ก็คือการทำนโยบายที่ชื่อว่า Made in Bangkok อันนี้เรามี Bangkok Brand เนี่ยเป็นนโยบาย สิบ กว่าปีมาแล้ว สนับสนุนผู้ประกอบการเราคิดว่าเราต้องสานต่อ แต่ว่าการที่จะต่อยอดให้มันดีขึ้นเนี่ยอยากที่จะทำเป็น Made in Bangkok เลย อันนี้เราจะต่อยอดกับดีไซเนอร์ชั้นนำของโลกครับ ก็ รอติดตามนะครับว่าจะมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ ก็คิดว่านี่แหละคือจิ๊กซอว์ที่ เมืองน่าจะต้องเข้ามาช่วยผู้ประกอบการ เราคงไม่เก่งเรื่องการผลิตเท่ากับผู้ประกอบการหรอก แต่เราสามารถที่จะเชื่อมโยงภาคีแหล่งทุน การตลาด แล้วก็อีคอมเมิร์ซต่างๆ มาช่วยเขาได้